เมื่อวานเนี่ยผมได้ไปรับเครื่อง iPhone 13 Pro Sierra Blue เครื่องนี้จากที่ Apple Store กินซ่ามานะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยผมใช้งานมาประมาณ สิบ กว่าชั่วโมงแล้ว แล้วก็ตอนนี้น่าจะถึงเวลาที่ผมจะได้ทำการพรีวิวเกี่ยวกับพวกซอฟต์แวร์ฟังก์ชันฟีเจอร์ที่ผมได้ลองใช้แล้วใน iPhone 13 Pro กันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพรีวิวมาสั้นๆ ไม่ยาวรายละเอียดไม่เยอะนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ลองใช้เยอะขนาดนั้น แต่ว่ามาอัปเดตว่าการใช้งานในวันแรกเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมันสมบูรณ์ขนาดไหนแล้ว แล้วคาดหวังอะไรในรีวิวเต็ม เพราะฉะนั้นคลิปนี้จะ B-roll น้อยนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นการเน้นการพูดคุยแล้วก็เป็นประสบการณ์การใช้งานซะส่วนใหญ่ เมื่อวานเนี่ยผมแกะกล่องตัว iPhone 13 Pro นะครับ เดี๋ยวดูคลิปตรงนี้ได้ถ้าอยากดูแกะกล่อง สิ่งแรกที่ค้นพบเลยนะครับ หลังจากตอนที่ผมแกะกล่องคือตัวเครื่องครับ ตัวเครื่องเนี่ยเป็นมือถือที่แน่นหนามากๆ งานประกอบมันแน่นหนาหนักแน่นมากๆนะครับ น้ำหนัก สองร้อย กว่ากรัมเนี่ย ผมว่าโอเคเลยกับการแลกกับ feeling ความความที่เราถือของเรารู้สึกว่ามันหนา มันแน่นในมือแบบเนี้ย งานประกอบมันแน่นมากๆ วัสดุที่เอามาใช้เนี่ย ไม่รู้ว่าจะมีอะไรที่ทำเฟรมเครื่องแล้วจับแล้วรู้สึกว่ามันแน่นแล้วก็พรีเมียม solid ขนาดนี้ได้อีกหรือเปล่า ส่วนตัวถือมาประมาณสิบกว่าชั่วโมงเนี่ยรู้สึกว่านี่แหละคือมือถือที่ต้องราคา สามหมื่น up ต้องวัสดุประมาณนี้แหละ เรือธง Android ที่ผมมีทุกตัวเนี่ยเดี๋ยวออกตัวก่อนไม่ใช่ติ่ง iPhone แล้วก็ไม่ชอบ iPhone ไม่ชอบ Apple ด้วย ซื้อตัวนี้เพราะว่าอยากลองจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ของ Apple Android ที่ผมมีทุกตัวในบ้านเนี่ยนะครับไม่มีตัวไหนงานประกอบรู้สึกแน่นหนักหนาเท่าตัวนี้มาก่อนเลย คือ มันเป็นมือถือที่ไซส์ไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็วัสดุดีเยี่ยม น้ำหนักอยู่ในระดับที่พอรับได้ แล้วทำให้เราจับถือเนี่ยทำให้มันแน่นมากๆ แน่นกว่า iPhone สิบสอง Pro อีกนะครับ เพราะว่าตัว สิบสาม Pro เนี่ยหนักกว่า สิบสอง Pro ในระดับหนึ่ง ตอนแรกที่เอาออกมาถือเนี่ย ตัวน้ำหนักมันก็เป็นปัญหานิดนึง เราเราคิดว่าอาจจะไม่สบายในการใช้งานนะครับ แต่ใช้ไปจริงๆแล้วเรื่อยๆเนี่ย มือเริ่มปรับกับตัวน้ำหนัก แล้วก็ตอนเนี้ยเริ่มโอเคขึ้นเรื่อยๆแล้วกับน้ำหนักของ iPhone 13 Pro นะครับ ประมาณ สองร้อย ต้นๆกรัมเนี่ยไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับกับการใช้งานมือถือเครื่องนี้ อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะมาพรีวิวมากๆคือจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ หรือว่า ProMotion นะครับ หลายๆคนถามคำถามผมว่าไอจอใน iPhone 13 Pro ตัวนี้เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ มันมีความรู้สึกแตกต่างกับมือถือ Android ยังไงบ้าง หน้าจอ High Refresh Rate ของ iPhone 13 Pro นะครับ หรือว่าหน้าจอ ProMotion เนี่ย เทคโนโลยี ProMotion ของ Apple เนี่ย ใช้จอเป็นแบบ โอ แอล อี ดี นะครับ Panel จอ โอ แอล อี ดี เนาะ แล้วก็ใช้ Backplane เป็น แอล ที พี โอ ก็คือ Low Temperature Polycrystalline Oxide นะครับ มันจะช่วยให้จอสามารถสลับ refresh rate จนตั้งแต่ต่ำมากๆ จนถึงสูงมากๆได้ ทำให้เวลาที่จอไม่ได้ใช้ทำอะไรเนี่ย จอจะสามารถใช้ refresh rate ต่ำๆได้นะครับ แบบต่ำเลย แล้วพอเราใช้เลื่อนหรือว่าใช้เล่นเกมเนี่ย มันจะสามารถสลับไปใช้ refresh rate สูงๆได้ ซึ่ง refresh rate สูงๆเนี่ย นอกจากจะมีผลเรื่องการแสดงผลที่ลื่นไหลเนาะ ยังจะมีผลเรื่อง touch sampling rate หรือว่าการที่จอมันอ่านค่าการ touch ของเราต่อวินาทีอีกนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็ถามว่ามันต่างกับ Android มากไหม คือถ้าเทียบกับพวกแบบพวกแบบเนี่ย Xiaomi Mi สิบเอ็ด กับ Xiaomi Mi สิบ Ultra เนี่ย พวกนี้เป็น แอล ที พี เอส นะครับ แอล ที พี เอส อย่างเดียวเนาะ แอล ที พี เอส โอ แอล อี ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ Display พวกนี้จะไม่มีการสลับ refresh rate ได้แบบ dynamic ขนาดที่ iPhone ทำได้นะครับ ส่วนของ OnePlus เก้า Pro เนี่ย ตัวเนี้ยที่เปิดตัวมาตอนต้นปีนะครับ ตัวเนี้ยเป็น แอล ที พี โอ แล้ว แล้วสามารถสลับ refresh rate ได้เหมือนกับ iPhone 13 Pro เลยนะครับ ซึ่ง ProMotion เนี่ย หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ Hz เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ผมใช้บนมือถือ Android มาประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ปีแล้ว แล้วถ้าถามว่ามันแตกต่างกับ หกสิบ Hz ใน iPhone รุ่นก่อนหน้าหรือ iPhone 13 ไหม มันต่างกันมากๆ ผมเชื่อว่าคนร้อยละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แยกออก แล้วมันทำให้ประสบการณ์การใช้งานของ iPhone เนี่ย มันเพิ่มขึ้นแบบ สุดๆเลยนะครับ จอ refresh rate เนี่ยเป็นหนึ่งในอัปเกรดที่บริษัทใส่ลงมาในสมาร์ทโฟนแล้วทำให้เรารู้สึกถึงความไวได้มากที่สุดละมั้ง มากกว่าการเปลี่ยนชิปที่แรงกว่าเดิมประมาณเท่า สอง เท่าซะอีก แล้วน่าเสียดายที่ ProMotion ของ iPhone เนี่ยหรือจอ High refresh rate เนี่ยเพิ่งมาปีนี้นะครับ คือมันเป็นฟีเจอร์ที่คนใช้ iPhone รุ่น Pro ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองอ่ะกำลังขาดหายไปอยู่ ส่วนความรู้สึกเวลาในการใช้งานนะครับ หลายๆคนถามผมว่ามันต่างกับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ของ Android ไหมอะพี่ คือคำว่า High refresh rate เนี่ยหรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยหมายความว่าใน หนึ่ง วินาทีเนี่ยตัวจอแผงจอมีการกระพริบนะครับกระพริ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 บยิ่งถี่ทำให้จอเวลาเลื่อน หรือว่าเวลาแสดงผลเวลามัน scroll เนี่ยทำให้มันลื่นขึ้นมันเนียนตาขึ้น มันกระพริบบ่อยขึ้น มันเลยทำให้มันเนียนตาขึ้นนั่นเอง ถ้านึกไม่ออกลองนึกเวลาเราเปิดปิดไฟใช่ไหมเปิดปิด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 รัวๆเนี่ยเราจะเห็นภาพมันกระตุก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  เพราะว่าแสงเวลาเรามองเห็นนะครับ มันมีมันไม่มีมันมีมันไม่มีมันมีมันไม่มีแล้ว เราลองคิดสภาพถ้าเราสามารถเปิดปิดไฟนั้นเร็วขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆได้เนี่ยภาพที่เราเห็นในพื้นที่ที่มืดตรงนั้นนะครับมันจะค่อยๆลื่นขึ้นเรื่อยๆเนาะยิ่งมัน refresh สูงมันจะยิ่งรู้สึกลื่นขึ้นหลักการเดียวกับจอคอมพิวเตอร์เลยนะครับแล้วไม่ว่าจะจอมือถือของ Android หรือ iPhone เนี่ยมันก็ใช้หลักการนี้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ของ iPhone ไม่ต่างกับของ Android เลย มันก็คือจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ของบน Android นี่แหละ ถ้ามันจะรู้สึกต่างกันจริงๆเนี่ย ต้องยกให้แอนิเมชันของ iOS ที่ทำให้ผมส่วนตัวรู้สึกว่าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ของ i iPhone เนี่ย มันรู้สึกเป็นหนึ่งเป็นเดียวกันกับ System แล้วก็แพ็กเกจของ iPhone 13 Pro มากกว่าของสมาร์ทโฟน Android หลายๆ รุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นจอเนี่ยต่างต่างมากๆ ใช้แล้วประทับใจครับ เนี่ยเป็นเรื่องที่ประทับใจที่สุดใน iPhone 13 Pro แล้ว แล้วเชื่อว่าหลายๆ คนที่ซื้อ iPhone 13 Pro เนี่ยจะประทับใจตัวนี้มากที่สุดเหมือนกัน แล้วก็ผมใช้งานมา หนึ่ง วันเนี่ยอีกอย่างหนึ่งคือกล้องนะครับ กล้องใหญ่ขึ้นมากๆ ใหญ่ขึ้นแบบคือตอนใช้ iPhone สิบสอง เนี่ยกับตอนเอา สิบสอง Pro มาได้ลองใช้ไม่กี่วันเนี่ยไม่เคยแทบไม่เคยมีปัญหาเลยเรื่องแบบเรื่องจับแล้วมือไปโดนกล้องอะไรแบบนี้นะครับ แต่ของ สิบสาม Pro เนี่ยมันใหญ่มากจน เอากล้องพลิกมาดูทีไรอ่ะมันชอบมีรอยนิ้วมือทุกทีเลย เพราะว่ามือมันชอบไปโดนตอนไหนก็ไม่รู้นะครับ มันใหญ่มันใหญ่จริงๆ แล้วนอกจากว่ามันใหญ่มันโดนรอยนิ้วมือง่ายเนี่ยมันหนาจริงๆ ถ้าดูจากเคสที่ผมใส่เนี่ยมันนูนขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วภาพถ่ายเบื้องต้นที่ไปเก็บมาหนึ่งวันเนี่ยได้อะไรมาบ้าง มัน ผมรู้สึกว่ามัน process หนักกว่า iPhone สิบสอง Pro อีกอะแล้วสิ่งที่ผมไม่ชอบ Apple เนี่ย มันยังอยู่ในนี้และมันอยู่มากกว่าเดิม คือการแบบเหมือนต่อยตัว texture ของภาพอะทำให้มันแบบเหมือนทำให้มันดูคมแบบเวลาเราดูภาพไกลๆ แต่พอเราแบบเริ่ม crop เริ่มซูมเนี่ย ภาพมันแตกรายละเอียด texture เนี่ยมันโอมันมัน over sharpen แบบโดยที่เราดูแล้วเราไม่รู้ว่ามัน over sharpen อ่ะ เดี๋ยวดูตัวอย่างน่าจะน่าจะ get กัน Apple Pro RAW ยังอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วสิ่งที่น่าเสียดายคือ Apple ProRes ที่โฆษณาไว้ตั้งแต่วันเปิดตัวเนี่ย จนถึงตอนนี้ในเฟิร์มแวร์ beta ก็ยังไม่มี คือพี่ทำไม่เสร็จแล้วพี่มาขายก่อนทำไมอ่ะของ iPhone สิบสอง Pro เนี่ย ตัว Pro RAW อ่ะมันมาตั้งแต่ beta patch แรกเลยถูกไหม เราอันนั้นเราเข้าใจได้ มันยังไม่อาจจะยังไม่ถึง consumer level ในช่วงแรกๆ เข้าใจเข้าใจได้ แต่ว่า ProRes เนี่ย ขนาดเฟิร์มแวร์ Developer Beta คุณพี่ยังไม่มีเลย แล้วนี่ผมซื้อ สองร้อยห้าสิบหกกิกมาเพื่อรอรีวิว ProRes เลยนะ ไม่รู้ว่าภายใน สอง อาทิตย์เนี่ย จะมีเฟิร์มแวร์มาจริงหรือเปล่า คือคุณภาพภาพถ่ายเนี่ย มันโอเคอยู่แล้วนะครับ ใน daytime มันโอเคอยู่แล้ว ใน night time มันดีขึ้น มันดีขึ้นแบบสัมผัสได้เลยใช้ shutter speed น้อยลงนะครับ แล้วก็ noise noise อะไรน้อยลงนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ photographic style ใน iPhone 13 Pro ใช่ไหม มันเลือกได้หลายอย่างจริง แต่สิ่งที่มันทำก็แค่ boost สี แล้วก็ boost tone แล้วก็ดูว่าเราอยากได้ภาพแบบภาพอุ่น หรือว่าภาพแบบภาพโทนเย็น แค่นั้นเองนะครับ คือผมเข้าใจว่ามันไม่ใช่ฟิลเตอร์ มันคือมันคืออัลกอริทึม มันคือการที่เราบอกอัลกอริทึมของกล้องมันนะว่า โอเค ฉันอยากจะได้ภาพอุ่นกว่านี้นะ ช่วยทำให้ภาพทุกภาพในอนาคตที่ฉันถ่ายอ่ะดูอุ่นกว่าได้ไหม อุ่นเท่าไหน ปรับไปอุ่นเพิ่มขึ้นเท่านั้นนะครับ อะไรประมาณนี้ คือมันไม่ใช่อะไรที่เป็น static อ่ะ คือถ้าเป็นฟิลเตอร์หมายความว่ามันเป็น static มันมีค่าทุกอย่างกำหนดไว้ให้ตายตัวหมดแล้วเรียบร้อย ถ่ายภาพนี้มาบวกไปเท่าไหร่ อะไรแบบนี้ อันนั้นคือตัวฟิลเตอร์ใช่ไหม แต่ photographic style เนี่ย ผมเข้าใจว่าคือการปรับอัลกอริทึมในระดับของ user level นะ คือการที่เราบอกกล้องว่าทุกครั้งที่วัดแสงเนี่ยช่วยทำให้มันอุ่นกว่านี้ได้หน่อยไหมอะไรแบบนี้นะครับ อันนั้นอ่ะคือ photographic style ซึ่งสำหรับผมผมเซตไว้ที่ vibrant ตลอด เพราะว่าในบางโอกาสบางจังหวะเนี่ย standard มันจืดมัน muted ไป ก็ใช้งานได้ดีเนาะ ตรงนี้เนี่ยที่ผมสังเกตมันมีผลแค่กับกับพวกสีโทนแล้วก็ contrast อะไรพวกนี้เท่านั้น ไม่มีผลกับ texture หรือว่า sharpness อะไรเลยนะครับ ไม่มีผลกับ clarity ด้วย โดยรวมต้องการการ test เพิ่มเพิ่มเติมอีกนะครับ แต่ว่าจากที่ test คร่าวๆมาเนี่ยสามเลนส์ดีขึ้นทั้ง สาม เลนส์แล้วก็ telephoto ตอนนี้เนี่ยอยู่ในระดับที่ใช้ได้มากๆแล้วนะครับ ultra wide อยู่ในระดับที่ดีขึ้นมากๆเหมือนกัน ส่วนกล้องหลักเนี่ยมันมันดีขึ้นอยู่แล้วแหละนะครับ แบตเตอรี่ใช้มา สิบ ชั่วโมง น่าจะยังบอกอะไรไม่ได้มาก แต่ดูแล้วไหลช้าอยู่นะ ไหลช้ากว่า iPhone สิบสอง Pro ที่เคยใช้ แล้วก็ไหลช้ากว่า iPhone สิบสอง ที่เคยใช้แน่ๆ ลำโพงก็ก็ประมาณเดิมอ่ะ ไม่ได้ดีกว่าเดิมมากเท่าไหร่นะครับ เท่าที่ลองฟังแล้วความดังกับมิติเสียงรายละเอียดเสียงเนี่ยยังไม่ได้หนีจากตัวเดิมมาก แล้วก็ชาร์จช้าเหมือนเดิม ส่วนเรื่องสี Pacific Blue เนี่ยผมชอบนะ คือในกล้องเนี่ยผมเห็นภาพที่ผมถ่ายออกมาแล้ว แล้วผมเอามาลองนั่งดูแล้วนะครับ มันอาจจะเหมือนเทาเหมือนทองเหมือนชมพูไปหน่อย แต่ตัวจริงเนี่ยมันสีฟ้านะ ฟ้าแบบอ่อนจริงๆอ่ะ คือมันฟ้าไปในโทนที่แบบเกือบจะเป็น cyan แล้วก็ถูกลด saturation ลงมาอีกนะครับ มันเลยทำให้เวลาถ่ายภาพเนี่ยไม่ว่าเราจะหมุนมุมเนี่ยมันดูสีเปลี่ยนไปทุกมุมเลยเนาะแล้วมันดูสีจืดมากๆนะครับในภาพถ่าย แล้วเรื่องที่สำคัญมากๆ เรื่องนี้สำคัญมากๆนะครับกับคนที่ใช้ iPhone แบบไม่ใส่เคส ไม่ติดฟิล์มเนี่ยตัวเฟรมสแตนเลสเนี่ยเป็นรอยง่ายมากๆ รอยนิ้วมือนะ เป็นรอยนิ้วมือง่ายมากๆ แล้วเชื่อว่าเป็นรอยขนแมวแล้วเสียโฉมง่ายมากๆ เช่นกัน เพราะฉะนั้นคือใคร wrap ได้ก็ wrap ก็ดีนะ ถ้าไม่อยากให้มันดูแบบสกปรกนะครับ มันมันดูพรีเมียม แต่มันจับรอยนิ้วมือง่ายมาก อีกอย่างหนึ่งคือ coating oleophobic บนจอของ Apple เนี่ยห่วยแตกมากๆ เป็นมือถือในราคาตั้งแต่ ห้าพัน ถึง สี่หมื่น บาท ที่เคลือบ oleophobic บนจอได้ห่วยที่สุดที่ผมเคยใช้มาเลย แล้ว Ceramic Shield เนี่ย การที่จอมัน absorb แรงกระแทกดีขึ้นนะครับ หมายความว่ามันเหนียวขึ้น มันยืดหยุ่นมากขึ้นนั่นเองนะครับ ในในทางทฤษฎีของพวกวัสดุเนาะ แล้วพอมันยืดหยุ่นขึ้น มันนุ่มขึ้นเนี่ย มันก็ทำให้มันเป็นรอยขีดข่วนง่ายขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่าใน Mohs scale แบบหยาบๆเนี่ย มันจะถูกรอยขีดข่วนได้บนระดับ ห้าถึงหก แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในระดับย่อยเนี่ย มันอาจจะถูกขีดข่วนได้ง่ายกว่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ติดฟิล์มกันด้วยนะ แล้วก็ฟิล์มเนี่ย นอกจากจะปกปกป้องตัวจอแล้วนะครับ ยังทำให้ความรู้สึกเวลาเราไถจอ iPhone เนี่ย มันลื่นขึ้นกว่าใช้จอจริงๆของ iPhone อีก เพราะว่าเคลือบมาห่วยแตกเหลือเกินประมาณนี้แหละเนาะ อันนี้คือพรีวิว iPhone 13 Pro คร่าวๆนะครับ จากคนที่ใช้ Android มานานมากๆ แล้วก็เพิ่งเปลี่ยนมาใช้ iPhone ได้แบบจริงๆจังๆเริ่มปีที่แล้วเอง ก็ประมาณนี้แหละนะครับผมสำหรับพรีวิววันนี้ก็รอติดตามรีวิว เดี๋ยวขอใช้สัก ห้าถึงเจ็ด วันก่อน แล้วจะมาสรุปเป็นรีวิวจริงๆนะครับ ที่ผ่านการใช้งานทุกอย่างมาทดสอบหมดแล้วเรียบร้อย ก็ติดตามชมกันได้นะครับผม วันนี้ผมแทนจาก RuleOfTAN Channel ลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ